มาทุกคน สวัสดีพี่โออิชิตันโออิชิตัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดี โออิชิตันนะ
แบกเราหน่อยนะ
ฮ่าย หิวข้าวแล้วทุกคน จบเกมนี้ไปกินข้าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้ปืนแล้ว
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
Double kill.
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
ใครยิงวะ ใครยิงผมทุกคนใครยิงผม
Triple kill.
มันอยู่ข้างหน้านี่เหรอ
Quadra kill.
ข้างล่างนี้เหมือนจะมีหนึ่งตัวเองไปไหนวะ ข้างหน้ามีหนึ่ง มีที่ชุบอีกหนึ่ง มองไม่เห็นตัวเลย
Dominating.
ข้างหลังอีกหนึ่งโอ้ยทำไมเยอะจัง
Unstoppable!
ซ้ายอีกหนึ่งไหนวะ
Team Wipeout.
ยิงใครอ่ะ
Killing spree!
มีคนชุบกันเหรอ ข้างบนหรือข้างล่างวะ ไปไหนละยิงไม่ตาย มันไปสายมันไปสาย โอ้วิ่งเร็วจัดเลยอะไปไหนแล้วอะ มันไปไหนแล้วอะ อุ้ยอุ้ยเนี่ย อุ้ยตัวนึง โอ้มันหลบไปได้ทุกคนมันหลบลูกกระสุน หลบลูกกระสุนอย่างไวเลย
ขอของหน่อย
โอ้โหข้างหลังอีก
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
Team Wipeout.
ข้างบนอีกสอง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
ไม่ทันได้ซ้ำนะทุกคน โดนบอทลัดหมด ไม่ได้ยิงซ้ำใครเลยบอทยิงหมด
Killing spree! Killing spree!
ยิงตั้งเยอะ
Killing spree!
คิวได้บอท ยิงตั้งเยอะคิวได้บอทนะโหล บอทซ้ำหมด
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อุ้ย อุ้ยตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ยโคตรไกลอ่ะสามร้อยเมตร
ไปตรงนั้น
อุ้ยโดนอีกแล้ว แตก
Killing spree!
สวัสดีครับพี่โป
Killing spree. Killing spree.
อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย วิ่งไปไหนอ่ะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย คน มันหายตัว เฮ้ย ไปไหนวะ เมื่อกี้มันเข้ามาในนี้ทุกคนแล้วมันก็หายไปเลย นี่ทะลุมิติไปแล้ว หายไปจริงๆแล้วล่ะ หาไม่เจอเลย ทะลุมิติไปซะแล้ว เป็นกรรม ยิงอยู่ดีหายไปเฉย มันหายไปไหนวะ มันวิ่งหายไปเลยทุกคน มีคนชุบกัน พี่เต่าพี่เต่ามีคนชุบกันข้างหลัง ข้างหลังตรงวงชุบข้างหลังเลย มีคนชุบกัน เออนั่นไงพี่เต่าพี่เต่ามันยิงแล้วมันยิงกันแล้ว
Killing spree.
ไอตัวนี้ที่ผมมันวิ่งหนีผมใช่ไหมตัวนี้ตัวเสื้อส้มเลยทุกคน ไปกันพี่เต่าไปกันพี่เต่า คนอยู่ไหนไม่ใช่คนนึกว่าคน ตกจะหมด พี่เต่าพาจะพาออกน้องบอกเลยพี่เต่า มีคนชุบกันอีกแล้วพี่เต่ามีคนชุบกันที่วงเต่าคนคนที่วงชุบกันอยู่ ตาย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 
Killing spree.
พี่เต่าวงมาแล้วพี่เต่า เหลือสี่ตัวพี่เต่าเหลือสี่ตัว สวัสดีครับพี่เติมตัง เฮ้ยตายแล้ว โอ้ยพี่เต่าพี่เต่าข้างหน้าพี่เต่า พี่เต่า อยู่ไหนพี่เต่า บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปกินข้าวนะหิวข้าวมาก บ๊ายบายพี่แพรบ๊ายบายพี่พายพี่แพรวพี่แพรวพี่แพรบ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายพี่นับหนึ่ง บ๊ายบายพี่เติมตังเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับกินข้าวก่อนนะทุกคน กินข้าวก่อน ร้านค้าแคนซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งคืออะไรอ่ะ มีคนขอเข้าแคนเหรอ พี่เต่าขอเข้าแคนเหรอโอเครับพี่เต่าแล้ว ผมมีพฤติกรรม เอ เอฟ เค หรอ
พี่แพรมินิแพรน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ พูด สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะพรุ่งนี้มาเล่นกันอีกค่ะ พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะพี่แพรพี่แพรพี่แพรว พี่แพรพี่แพรว ไปแล้วไปกินข้าวก่อนนะเฮ้ยรับของก่อนลืมลืมไปรับของก่อนเลย นี่อย่าลืมรับตรงนี้นะทุกคน นี่ได้ทั้งสี่สิบวัน
พี่แพรมินิแพรน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบพูดได้แต่ยังไม่สอบเสร็จค่ะ
โอเคสอบเสร็จแล้วเล่นกัน สี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรอู้เกือบเลยเกือบเกือบถึง สองพันห้าร้อย แล้วทุกคนเกือบได้อะไรไม่รู้อันนี้คืออะไรผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย คืออะไรปืนเหรอ มีดเหรอ ใกล้ได้แล้วทุกคนอันนี้ ไม่รู้ปืนหรือมีดนะเนี่ยอันนี้ สองพันห้าร้อย กิโลทุกคนแล้วก็ มีรถคันนี้อีกคันนึง มีรถคันนี้เอ่อ สี่พัน กิโลนะทุกคน
พี่แพรมินิแพรน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบพูดปืนค่ะ
ปืนใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้ ชุด อีก หกพัน กิโลสู้ๆทุกคนทำ quest กัน พรุ่งนี้มาทำกันไหม พรุ่งนี้มาทำ quest กันไหม บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว เฮ้ย สวัสดี